สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับผม เมื่อนี้เราสิพาขึ้นภูครับพี่น้อง ขึ้นภูไปหาเบิ่งเห็ดเผาะกันครับ จักสิมีบ่มีดอกครับพี่น้องไปเบิ่งไปซ่องเบิ่ง ไปเบิ่งเด้อครับเด้อ เฮ้ย เมื่อยเมื่อยหลายพี่น้อง มันมีแห้งกัน สั้นๆเลยนะเบิ่ง โอ้ยขึ้นไปเครื่องอีกครับผม มา เบิ่ง ข้างล่างข้างล่างสั้น ต้องแข้งกองลงไปข้างล่าง เออ นั่งก็ต้องเอียงลงสิเด้บ่เอียงบ่ได้ครับไหลลงล่างเบิดคนเนี่ยไหลลงล่าง คนครับคนหนึ่ง ข้างล่างคน เอ้ย เมื่อยไหลเมื่อยไหล บ่ได้พอดอกอยู่พี่น้องโอ้ยไหลไหลไหล บ่ได้พอดอกอยู่ สู้ๆครับหาไปเรื่อยหาไปเรื่อยหาพอเนาะ ก็จะว่ามาหาเห็ดบ่เนาะ ไม่ได้มาเก็บนะมาหาเอา ครับผม งานต่อครับ ไปต่อเนาะ เออ เรื่องครับพี่น้อง เรื่อง ต้องหาน้องคำนะครับน้องคำขึ้นมาเลยเนี่ย สั่งครับ ไม่เฟียดไปใหม่ขึ้นนะ อืม เออ เมื่อถึงบ่เห็นเห็ดนี่นะเมื่อคักเก่าอีก เห็นเห็ดน้ำสิบ่เมื่อยปานนี้เมื่อยปานนี้ มาหาเนาะบ่ได้มาเก็บ ฮ่าเช้ามีให้ก่อนพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตน มาแต่จีหอดเลยสันภูครับผม นี่ เมื่อเทิงนี่เสียนเป็นพื้นที่อันนี้อยู่เรียบอยู่ เป็นสันภูนะครับ เนี่ยไปเปิดเลย เห็นภูเขาภูหยัง เห็นหมู่บ้านนะครับเนาะกล้องอาจจะไม่เห็น น่าจะถ่ายเบิ่งนะครับเนาะ เออหอนครับพี่น้อง เบิ่งเหงื่อน้ำตาเลย นี่ครับ จะเห็นพูนครับหมู่บ้าน เห็นบ่ พูนหมู่บ้าน แต่กล่องบริษัท วันนี้เข้าป่ากันนะครับ นี่เป็นสันภูเลยล่ะเนี่ยข้างนี้ก็จะเป็น คอยลงไป ข้างนี้ก็จะเป็นคอยลงไปนะนี่อยู่เทิงสุดนะครับ มีต้นไม้ใหญ่ ต้นยังก็เป็นต้นจิกป่ะ เนี่ยครับเห็ดฟอก็อยู่ต้นต้นนี้แหละ แต่ว่าตอนนี้ผาบ่บ่พอพอดอกครับพี่น้อง สู้ๆเข้าครับผม เอาจนสุดพุ่นละมื้อนี้ <laughs> อ้าวพี่น้อง นี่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  เห็นบ่เห็นบ่นี่ นี่หนึ่ง สองสาม นี่นี่ ของแท้ได้พี่น้องนี่ นั่นเห็นบ่ อะไรแข่งมัน ลุยลุย นั่นเห็นบ่ ต่อต่อ หามันอีกหามันอีก นี่กำลังเป็นเสื้อหน่อย นั่นนั่นนั่น แล้วเนี่ยหนึ่งสองสาม กูบ่ดีได้พี่น้องกูบ่ดีเจียงลงล่างเด้พูดเจียงลงล่าง นั่นนั่นนั่นนี่นี่ เห็นบ่เห็นบ่ นี่ ได้แล้วได้แล้วแค่พักแค่พักแค่พัก ผลงานวันนี้ ประมาณสองโลนะพี่น้องอย่างนี้หมานอยู่ครับมื้อนี้ เป็นวันที่สอง ดอกไงครับมื้อนี้ ดอกบักเป่งเลยวันนี้นะครับ